จุกระ สวัสดีแม่เอาបងប្អូនគ្រប់គ្នាបាទ สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาวิดน้ำหน่อยนะครับ เนื่องจากน้องฝน ตกอยู่2 วันกับ1 คืนนะครับ ก็ดูครับข้าว ท่วมหมดเลยนะครับ นี่น้ำมันลดบ้างแล้วนะครับ นี่ ไปกันเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ชาวนานะครับ ทำนาปรังยังมี น้ำท่วมอีกนะครับ อะไรลูก โอ้ แสน หนูจะไปไหนอ่ะ ฮะ หนูจะไปไหน เฮ้ย เอาควายหลุดนะครับ ต้องไปมัดควายก่อน นี่นะครับ สภาพนานะครับ ก่อนที่จะมาวิทย์นี่น้ำได้ท่วมคันนาหมดเลยนะครับ นี่มันก็เริ่มลดบ้างแล้วนะครับก็ เอารถมาช่วยวิทย์นะครับเผื่อมันจะ พอได้เก็บเกี่ยวบ้างนะครับ เสียหายอย่าง หนักเลยนะครับ ฝนตกอยู่2 วัน กับ1 คืนนะครับนี่ แปลงนี้เป็น แปลงที่อาจารย์เอ็มนะครับเป็นคนหว่านนี่ดูครับนี่มันลดพอเห็นต้นข้าวบ้างแล้วนะครับ วันที่ฝนตกเนี่ยก็ มีแต่น้ำเต็มเลยนะครับสองงานนี่นะครับ ก็ แปลงนี้ก็ของผมหว่านกับ ที่มันไม่ค่อยสวยนะครับตัวนี้ ของผมหว่านกับในสอเบนซินนะครับนี่ ท่วมคันนาหมดเลยนะครับ ทั้งน้ำเขื่อนแล้วก็น้ำฝนนะครับ ข้าวก็เริ่มตั้งท้องบ้างแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ พอได้ ข้าวสักเม็ดไหมครับนี่ นาปรัง ข้าวชัยนาทนะครับ วิทย์สักคืนสองคืนน่าจะแห้งหมดนะครับนี่พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสัก ตรงนี้น่าจะได้2 ไร่ 3 ไร่นะครับนี่3 ไร่แล้วก็4 ไร่กับฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็ฝั่งที่เพนกวิน วาน ฝั่งยูคานู่นก็ ท่วมเหมือนกันแต่ไม่หนักเท่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะท่วมหนักกว่านะครับ ตัวนี้ก็ของเพื่อนบ้านนะครับนี่ตัวนี้ก็เริ่ม มีเมล็ดบ้างแล้วนะครับ แต่เหมือนจะไม่เสียหายสักเท่าไหร่นะครับแปลงตัวนี้นะครับ แต่ของผมนี่น่าจะเสียหายเยอะอยู่นะครับนี่นะครับ ท่วมมิดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงพายุหรือยังไงนะครับฝนนี่ หลงฤดูหรือเปล่า ครับ ก็ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ เราสู่กันฟังนะครับ ฝนตกกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ